ร้านนี้เด็ด
ใช่ครับ เพราะนี่คือร้าน Aha ชาบูแอนด์กริลชาบูปิ้งย่างบุฟเฟ่299 รวมเครื่องดื่มไอศครีม refill net ที่ 348 ตักได้เยอะได้ไม่อั้นอิ่มอร่อยจุกๆใน 2 ชั่วโมง มีหมูซีฟู้ดเนื้อผักสด เครื่องดื่มไอศครีมทานเล่น น้ำซุป2หม้อ1เตาปิ้งย่าง เปิดทุกวัน 11 โมงปิดเที่ยงคืน โทร 0830162022 และ 0946253347 ร้านตั้งอยู่ใกล้ปากซอยพัฒนาการ 84 ริมถนนพัฒนาการตัดใหม่ เขตประเวศกรุงเทพทั้งหมดนี้เป็นไฮไลท์สรุปมาให้แล้วจ้า ด้านนี้เป็นเนื้อครับ เนื้อ ribeye เนื้อน่องลาย ต่อมาเป็นลูกชิ้นต่างๆ ให้เลือกมากมาย เรามาหยิบถาดเองได้เลยครับ กุ้งก็มีเยอะครับ อิ่มจุกๆ หมูก็มีเยอะครับ หมูสันนอก หมูสันใน หมูสไลด์หมูสามชั้น บุฟเฟ่ต์ตักได้ไม่อั้น 299หมึกน่าทาน ด้านนี้ตักใส่จานเองได้เลยเช่นกันครับ ตามรอยมาทานได้ครับ ปลาดอลลี่หมึกกลอยบัง ส่วนด้านนี้ก็เป็นเนื้อครับ บุฟเฟ่ต์หยิบได้ไม่อั้น 299 แต่เมื่อรวมเครื่องดื่มไอศครีม ราคาเน็ตที่ 348 ต่อท่าน ด้านนี้จะเป็นตู้เย็นชุดผักสดครับ ผักคัดสรรใหม่สดมีให้เลือกเยอะเต็มตู้ อันนี้จะมีน้ำจิ้มรสเด็ด ซีฟู้ดสุกี้แจ่วหมูกระทะ ซอสก็มีเยอะครับ น้ำพันลิ้นจี่ชามะนาว อัญชันฮันนี่เลมอน น้ำเปล่าน้ำอัดลมทั่วไปครับ แก้วนี้น้ำพันอร่อย อัญชันฮันนี่เลมอน และน้ำอัดลมครับ ด้านนี้ไอศครีมก็มีให้เลือกหลากหลาย ทั้งเครื่องดื่มและไอศครีม refill เติมได้ไม่อั้นราคาเน็ต348 ต่อท่าน น้ำซุปรสเด็ด 3 อย่างเลือกได้ 2 อย่าง น้ำซุปน้ำดำ น้ำซุปน้ำใส น้ำซุปต้มยำ และยังมีน้ำซุปหม่าล่า น้ำซุปหม่าล่าเนี่ยเพิ่มเงินเพียง 49 บาทเท่านั้นเองครับ น้ำซุปที่ผมเลือกนี้ด้านขวาน้ำซุปน้ำดำ ด้านซ้ายน้ำซุปต้มยำครับ ผักสดคัดสรรสดใหม่มีเยอะครับ อิ่มคุ้มเลยละ <laughs> ด้านนี้เป็นเตาปิ้งย่างบุฟเฟ่299 ได้ทั้งเตาปิ้งย่าง และน้ำซุป2หม้อบนโต๊ะเดียวกันเลยครับ ที่ร้าน Aha ชาบูปิ้งย่าง น้ำจิ้มมี4อย่างครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดว้าว น้ำจิ้มสุกี้ชอบมาก น้ำจิ้มแจ่วตักกันทุกโต๊ะ ไม่อยากให้พลาดกับน้ำจิ้มหมูกระทะรสเด็ด ของทานเล่นผมจัดเฟรนช์ฟรายรวมอยู่ใน 299 นี้ด้วยครับเคี้ยวกรอบๆชอบมาก กุ้งโดนัทกับน้ำจิ้มบ๊วย มีโปรโมชั่นสมัครสมาชิกของร้าน เลือกรับฟรีได้หนึ่งอย่างครับ จะเป็นกุ้งโดนัทหรือกุ้งชุบแป้งทอดแบบนี้ก็ได้ครับ ต่อมาเมนูน้ำลายสอยำหมูยอ ชอบมาก อาหารเขามีเยอะเลยครับ อิ่มอร่อย ร้าน Aha ชาบูแอนด์กริลขอเชิญมาอร่อยลืมอิ่มฟินจุกๆ เพียงท่านละ 299 ใน 2 โต๊ะท่านจะได้ 2 เตา เตาชาบูเนี่ยเลือกน้ำซุปได้ถึง 2 หม้อครับ แล้วยังได้เตาปิ้งย่างอีก 1 เตา ท่านละ 299 รวมเครื่องดื่มและไอศกรีม refill ราคาเน็ตที่ 348 ใน 2 ชั่วโมง อาหารเขามีเยอะนะครับ ตามรอยมาทานได้ ว้าว ของทานเล่น ร้าน Aha ชาบูปิ้งย่าง ด้านนี้มาจากเฉลิมพระเกียรติร.9เข้าพัฒนาการ จะเจอร้านอยู่ซ้ายมือใกล้พัฒนาการ 84 ด้านนี้มาจากวงแหวนอ่อนนุชพัฒนาการ จะเจอร้านอยู่ขวามือ มาตามแผนที่หาง่ายครับ เพจร้าน Aha ชาบูแอนด์กริลขอบคุณครับ สวัสดี